สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ เอาของฝากลงไปให้ย่านะคะ แอดเปรี้ยวฝากมาเมื่อวานนะคะก็เป็นสบู่นะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่า นี่นะคะ สบู่สิบก้อนนะคะปู่ผ่องย่าพานะคะ เดี๋ยวป้าสาจะเอาลงไปให้นะคะ เพิ่งได้รับมาเมื่อวานนะคะ เอฟ ซี นะคะ นี่ค่ะ สบู่สิบก้อนนะคะ ที่พี่นะคะ เดี๋ยวจะเอาลงไปส่งให้ย่าเลยนะคะก็ ป้าสาก็เพิ่งกลับนะคะจากไปส่งกระติบข้าวให้ เอฟ ซี นะคะ ส่งแล้วนะคะวันนี้นะคะก็ ต่างจังหวัดนะคะ กรุงเทพนะคะกรุงเทพนะไอประมาณสองวันนะคะวันนี้พรุ่งนี้ นะมะรืนนี้นะคะอาจจะถึงมะรืนนี้นะคะแต่ถ้า แถวโคราชนะแถวใกล้ๆแถวนี้ภาคอีสานนะคะก็น่าจะ พรุ่งนี้นะประมาณพรุ่งนี้ก็ได้รับนะคะก็รอรับนะคะ เอฟ ซี เนาะป้าสาส่งไปให้แล้วนะคะสำหรับท่านไหนที่สั่งมาแล้วก็โอนเงินมาแล้วนะคะป้าสาก็ไปส่งให้แล้วนะคะรอรับได้เลยนะคะ จะเอาสบู่ลงไปให้ย่าก่อนนะคะแล้วก็เงินค่ากระติบข้าวนะคะ เนาะจะเอาเงินค่ากระติบข้าวไปให้ย่านะคะ แดดนะคะช่วงนี้เนาะช่วงบ่ายมาแดดก็เริ่มร้อนนะคะวันนี้ไม่ได้ไปจำปาดงนะ เอฟ ซี เนาะเพราะว่าติดภารกิจเนาะส่งกระติบข้าวให้ เอฟ ซี นะคะแล้วก็ไปทำธุระอีกหลายอย่างเนาะไปจ่ายนู่นจ่ายนี่นะคะค่างวดรถค่าอะไรค่าเน็ตค่าอะไรนะคะก็ไปหลายที่มานะคะก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านเมื่อตอนบ่ายนะคะ เดี๋ยวเอาของไปให้ย่ากันนะคะ เอฟ ซี โอ้ ไปทางไหนเนาะวันนี้คือปิดประตูบ้านเนาะ ปิดประตูขังปู่ไว้บ่ ย่าไปไหนแล้ว ไม่มีคนอยู่นะ เอฟ ซี เอาพาปูไปใส่โอ้ ประตูบ้านล็อกนะคะลงมาไม่มีใครนะคะเดี๋ยวป้าสาก็จะเอาสบู่ไว้ตรงนี้นะคะ อ้าวเดี๋ยวโทรถามย่าก่อนนะคะย่าไปไหน ปกติไปไหนย่าก็จะโทรหานะคะ ฮัลโหลจะไปสายเบะ
ผ้าผ้าตื่นมาหาหมอ
เอา ไปหาหมอใส่
หมอโรงพยาบาลแล้วอันความดันนะไว้ หอบหืด เขานัดมา
หอบหืดแล้วขึ้นบ่
บ่ล้ามาเขานัดนะ
โอ้เอาฮอดมือเขานั่นแหละจิ
เออวันที่แปด
แม่นบ่
เออ
ขอละว่าวันที่สิบเอ็ดจังว่าพ่อบนุถามอยู่ว่า เขานัดอีโพมือใดวะว่าซั่น
อันนั้นอันนั้นก็จะหาตัว
โอ
มาหอบ้หืดอันนี้นะ
บ่ไปรถไผ
เออมันผ่านมาหลายถึงเราจะไม่เห็นบัตรใหม่หอบหืดหอบ
โอ้ ไปรถไผ
ก็ลงมืด
เออข้อยก็ว่าอยู่ก็ว่าเรานัดวันที่สิบเอ็ดจะได้โทรบอกบักมืดมา
เออเออ
ลงเอาอัน
มาทั้งรอถายาเดียว
บ่ ไปกับมืดสองคนแหละ
กายมา โอ้มันกายมาหลาย ปีแล้ว
โอ้
จะว่าจะเฮ็ดบัตรใหม่
หอบหืดเล่าติ
เออหอบหืด
อัน เอฟ ซี ฝากสบู่มาสิบก้อนก็เอาลงมาก็เอาคือปิดบ้านไปทางใดเบิดมิดจีรีน่ะ
เออ จังว่าอะไร อัน อัน ไรหันกับวันที่สิบเอ็ดบ่เดือนไหน
ก็เดือนนี้แหละ
ฮะ
ก็เดือนนี้แหละ
บ่
เออเดือนมกรานี่แหละใบนัดอยู่นำไผซะ
อันนี้แหละ
เออถ้าถามเรา
แล้วหนังยาจะไม่ตายหรอกมันมาบ่อีกเลย
เออ
นอนมาเขาก็หอบ
เออ
วันนี้มาหอบเปิดวันนี้โอ้ใบงานหอบเปิดไม่ผ่านมาหลายมือแล้วจะเฮ็ดบัตรใหม่
บ่
เออ
อืมเขาให้เอาเราไปพร้อมบ่
ไปใช้เอ็กซเรย์เขาก็ไปรักษาเขาก็ปกติ
โอ้ อืม
เออ หายาอยู่เดียว
อืม
ตรวจแล้ว
ได้จ้ะรถข่อยก็บ่ทันได้เอาไปซ่อมอยู่
มาละ
ดังคักดังแน่
ไว้อยากเลยโทรบอกกัน มืดเลยมามา
อืม ข่อยก็ไปส่งกระติบข้าวให้เขาเจ้าหั้นแหล้วจังว่าหากะมา
ว่า
อืม
ว่าบ่
ยังอยู่สองหน่วยแหละหน่วยใหญ่
อืม
ว่าเอาสบู่กับเอาเงินค่ากระติบข้าวลงมาให้แล้วเอาเฮือนปิดไปทางใดเบิดเนาะสบู่วางอยู่นี่เด้อเบะวางอยู่อัน
เออ
หมองแล้วนอนอยู่ข้างนอกนี่ล่ะ
เออเออเออ
จ้ะอ่าซ้ำนี่ล่ะจ้ะ จ้ะ ลงมาไม่เจอใครนะ เอฟ ซี ก็รีบโทรหาโทรหาย่าด่วนเลยนะคะพาปู่ไปหาหมอนะคะพอดี รถป้าสาก็ อ่ายังไม่ได้ไปซ่อมนะคะไม่รู้เป็นอะไรนะน่าจะเป็นเกี่ยวกับสายพานนะคะคือเสียงมันดังมากเลยนะคะขับไม่ได้นะคะ อ๋อไปนัดไปหอบหืดนะคะอันนี้ นึกว่านัดไป อ่า จะนึกว่าหมอที่หมอนัดปกติก็น่าจะเป็นวันที่สิบเอ็ดนะคะวันที่สิบเอ็ดมกรานะคะ ป้าสาก็ว่าอยู่นะคะว่ายังไม่ถึงวันนัดนะคะ เนาะก็นัดไปหอบหืดนะคะปู่เป็นหอบหืดด้วยนะคะ นะก็ เลยนัดมาหลายวันแล้วนะคะย่าบอกว่าปู่นะเลยนัดมาหลายวันแล้วนะโอ้โรงเรียนบัดนี้พี่น้อง เอาต้นไม้ออกนะคะ แป้นเอิดเติดเลยนะคะคราวนี้เนาะ นี่มองไปเห็นเลยนะคะคราวนี้ไม่มีป่าแล้วนะคะ เนาะเพื่อนอ่าขายต้นยูคาออกหมดนะคะก็เอาแมคโครนะคะ มา เอาอ่า ต้นยูคาออกนี่ค่ะมองเห็นอนามัยเห็นอะไรหมดเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะเพราะว่าถ้าเอาต้นไม้ออกก็จะมองนะทะลุไปอันนี้ก็เป็นอนามัยนะคะบ้านปู่ก็อยู่ติดอนามัยนะคะ เอฟ ซี ก็เดินลัดไปก็ประมาณสัก สิบเมตรยี่สิบเมตรประมาณนี้นะคะนี่ค่ะไม่ไกลนะคะจากบ้านปู่มาอนามัยนะคะแล้วก็โรงเรียนนะคะโรงเรียนก็ข้ามรั้วไปก็ เป็นโรงเรียนเลยนะคะ นะลงมาไม่เห็นใครนะก็ตกใจหมดเลยนะคะนึกว่าปู่เป็นอะไรอีกหรือเปล่านะคะเนาะหมอนัดไปนะคะเกี่ยวกับโรคหอบหืดนะคะ ย่ากับบ่าวมืดนะคะ น้ำแหม่มโทรหาบ่าวมืดนะคะเพราะว่ารถลุงเสือก็ไม่ค่อยสบายนะคะ เอฟ ซี เนาะค่ะปกติก็ลุงเสือกับป้าสานะคะจะพาปู่ไปนะคะเวลาไปหาหมอนัดอะไรนะคะ รถก็เสียนะคะพี่น้องรถก็เพ่คนก็ไม่สบายนะคะ ลุงเสือก็ อ่าเป็นแน่นท้องเป็นอืดท้องนะน่าจะเป็นโรคเก่าลุงเสือหรือเปล่านะคะเนาะเพราะว่าลุงเสือเคยเป็นกรดไหลย้อนนะคะช่วงนั้นเนาะที่เข้าโรงพยาบาลนะคะที่มันตีขึ้นนะตีขึ้นแล้วก็หายใจไม่ออกนะคะอ่าช่วงนั้นอ่านายช่างใหญ่กับ อ่า ก็ยังอยู่ด้วยนะคะก็ไปส่งโรงพยาบาลกลางดึกนะช่วงนั้นนะคะ น่าจะเป็นอาการเก่ากำเริบหรือเปล่านะคะเพราะว่าลุงเสือแกจะกินข้าวไม่ค่อยเป็นเวลานะคะข้าวเช้าก็จะประมาณสี่โมงห้าโมงเช้าอย่างนี้นะคะ นะถ้ากินข้าวเที่ยงก็นู่นนะคะ แต่ข้าวเที่ยงไม่กินนะคะจะกินข้าวเช้าประมาณสี่ห้าโมงเนาะแล้วก็กินข้าวเย็นทีเดียวนะคะ มันก็เลยอาจจะ อาจจะทำให้ กรดไหลย้อนนะกำเริบอีกนะคะ เอฟ ซี เนาะก็เอาสบู่ลงมาให้ย่าแล้วนะคะก็ขอบพระคุณแทนปู่กับย่าด้วยนะคะสำหรับ เอฟ ซี นะคะที่ ซื้อสบู่นะส่งมอบให้ปู่กับย่านะคะก็ขอให้ท่านนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะกิจการงานใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะขอให้ไม่เจ็บไม่จนนะคะร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปนะคะสวัสดีค่ะ